สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับมาพบกับการแข่งขันนะครับใน การแข่งขันฟุต FA Thailand Youth League นะครับรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับระหว่างทีมเจ้าบ้านนะครับธนบุรียูไนเต็ดและครับทีมเยือนนะครับ Bangkok FC มาครับรับชม ให้กำลังใจและก็แรงเชียร์กับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ ไปที่ เจ้าทิพงศกลเอาบอลขึ้นมาแล้วครับทางบางกอก ธนภูมิส่งให้เจ้าเกียงศักดิ์ได้ซัดเต็มที่โอ้โห ของ Bangkok FC นะครับ เป็นการกดดันอย่างต่อเนื่องนะครับของทางทีมเยือนนะครับ ดูลูกยิงของเจ้าเกียงศักดิ์นะครับโอ้โห บอลยาวมาให้เจ้าเกียงศักดิ์ชนไม่มีนกหวีดนะครับไม่มีนกหวีด ฮึบ เยอะครับ เป็น ทางด้านเจ้าไอนะครับเกียงศักดิ์เท้าบุตรนะครับทำประตูให้กับบางกอก FC ออกนำไป1-0ครับมาดูอีกรอบนึงครับนี่ครับ การดวลบอลไหลชนไหลครับยังไงก็ไม่ฟาวครับผม เจ้าไอได้บอลคนเดียวโล่งๆใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ใช้ความสามารถเฉพาะตัว พลิกบอลกลับมา หลอกผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ใช้เท้าซ้าย ยิงเข้าไป สวยงามครับลูกนี้ โอ้เป็นประตูที่2ของเจ้าตัวนะครับหลังทำสกอร์แรกได้ในแมตช์ที่เจอ กับครับชูสองมือครับเจ้าเกียงศักดิ์ผ่านปฏิพัฒน์เปิดอุ้ย ยิงสวยมากครับ เกียงศักดิ์ ธีรเดชยิงไม่โดนกานันซ้ำปูสุทวี มาอยู่ที่กิติพรเปิดยิง ทางผู้รักษาประตูเป็นเจ้าปฏิพัฒน์นะครับ ยิงเลยนะครับ ผู้รักษาประตู กระโดดชกออกมานะครับ ทีนี้ เป็นทาง มาเข้าทางเจ้าไอเกียงศักดิ์ของเราพักบอลอยู่ แต่เข้าไปทางมอธนบุรีเข้าจะสกัด แต่ก็โดนเจ้าเกียงศักดิ์ของเราพิระเดชได้โอกาส ยิงซ้ำ เอาไม่ซ้ำครับไปเข้าข้อครับ สกัดออกไปทางโอ้ ไม่พ้นเจ้าก้านั้นนะครับได้ซัดเน่งเน่ง โอ้ไปเข้าอกของผู้รักษาประตูของทางธนบุรียูไนเต็ดนะครับกิติพรเบิ้ลออกมา โอ้ นะครับเป็นทาง ใบแดงเลยเหรอครับ กับทางหมายเลข เบอร์17สุขสันต์คฤหัสถ์
ครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
ดูนะครับ โอ้โหเป็นการยันเข้ามานะครับของผู้เล่นหมายเลข
บางกอก FC นำ
17 ของทางธนบุรีเต็ด
สโมสรธนบุรียูไนเต็ดนะครับใน
สุขสันต์คฤหัสถ์นะครับเข้าที่ทางต้น
ฟุตบอล ในรายการ FA
ขาทางด้านหลังนะครับของ
Thailand Youth League มหานครและปริมณฑล แบ่งออกเป็น 2 สาย
ครับรับชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับ เล่นเร็วนะครับ ให้กับทางปฏิพัฒน์เบิ้ลคืนมาวิญญวิทย์เปิดเข้าไปแล้ว การนั้นไม่เจ้าเกียงศักดิ์นะครับให้กรรมการนะฮะ ทางผู้ตัดสินมาดูทางลูกมงนะครับเป็นการเปิดเข้ามาของวิญญวิทย์ เจ้าเกียงศักดิ์เข้าไป มันสูงไปหน่อยนะครับ โดนเขาเรียกมงโดนใต้บอลนะครับวิญญวิทย์ มองแล้วไปแล้วเจ้ากานั้นถึงไหมถึงไหมถึงแล้วเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อน อยู่นี่เอาเจ้าเกียงศักดิ์นี่เองเจ้าเกียงศักดิ์ยิงเข้าไปแล้วครับ นะครับกลับมาดูนะครับนี่นะครับเป็นลูกที่ก้านันส่งมาให้เจ้าเกียงศักดิ์ แบ็กกลับมาเจ้าเกียงศักดิ์ มีเวลาโดนเบียดแล้วนะแต่เจ้าตัวแข็งแกร่งนะครับไม่ล้มได้โอกาสยิง แต่ไปติด ขา ครับวิญญวิทย์นะครับ มองเพื่อนแล้วมองเพื่อนแล้ว มองเพื่อนแล้ว เปิดเข้าไปครับ เอาบอลคุกคิกหน้าประตูครับโอ้โหเป็นหน้ากากของชัชพงศ์ เปิดนี่ครับเป็นลูกเปิดของเจ้าวิญญวิทย์นะครับ ทางเสาสอง เจ้ากิติพรเรากระโดด อ๋อเจ้ากิติพรเราโดนดึงนะฮะ โอ้แล้วตอนช่วงลงมานะครับมีการบาดเจ็บ ทวี คืนมาให้ กา นั้นกานั้นโอ้ยเป็นทางเจ้าชัชพงษ์นะฮะกลับมา นี่ครับเป็นการเปิดของเจ้าก้านัน เปิดมาให้กับเจ้า ชัชพงษ์ จะดีดหน่อยครับ มัน โดนใต้ลูกไปนิดนึงครับ ชีวิตบอกใจเย็น วุฒิพรฮะวุฒิพรเบิ้ลต่อให้กับเจ้าเกียงศักดิ์ครับ เกียงศักดิ์ปากเข้าไปแล้วจุนยองปาก เจ้าจุนยองปากครับผม โอ้โห ตัวสำรองที่เปลี่ยนไปใหม่ครับเจ้าหนูจุนยองปาร์คผู้ทำประตูให้กับ Bangkok FC ในประตูที่2โอ้แต่เราต้องชมทางด้าน
กับสโมสร บางกอก FC นะครับได้ประตูจาก
เป็นเจ้านฤดม ทุ่มออกมานฤดมอีกทีหนึ่ง เจ้านฤดมเปิดให้กับเพื่อนนะ โอ้เป็นทางปฏิพัฒน์นะครับ ที่โดนเจ้าปฏิพัฒน์ออกไปนะครับ ช่วยที่มาช่วยเกมรับ ได้ทันเวลา นี่ครับ ทักฟโลครับจากเจ้าเบอร์14นะครับนนทพัฒน์ง้างยิงโอ้ นี่เจ้าปฏิพัฒน์ครับยื่นขามาไปแล้วครับไปแล้วครับเกียงศักดิ์เปิด นะครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสอง
จบเกมการแข่งขันของ FA Thailand Youth League
ทีมนะครับ ผลปรากฏว่าบางกอก FC ชนะ
รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีระหว่างเจ้าบ้านธนบุรียูไนเต็ด
ธนบุรียูไนเต็ดด้วยสกอร์
กับทีมเยือนบางกอก FC
2-0 นะครับ จากการยิงของผู้เล่นหมายเลข 23 ในครึ่งเวลาแรก
ผลสกอร์จบลงไปด้วยชัยชนะของทีมบางกอก FC ชนะธนบุรียูไนเต็ด
เกรียงศักดิ์ เท้าบุตรแล้วก็ ในช่วง นาทีที่
2-0 ครับนี่คือภาพที่น่ารักนะครับ
87 นะครับผู้เล่นหมายเลข 24 สำรองนะครับ
โค้ชให้ความเคารพซึ่งกันและกัน